สวัสดีค่ะ จูนค่ะ ช่อง JuneWesternAustralia กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JuneWesternAustralia นะคะ วันนี้เป็นครั้งแรกของหนูนะคะที่ทำซูชินะคะ ก็ อุปกรณ์ มีนะคะ นี่เลยนะคะก็คือข้าวซูชินะคะ ข้าวญี่ปุ่นนะคะ ข้าวญี่ปุ่น แล้วก็ น้ำใบเตยค่ะ จูนใช้น้ำใบเตยนะคะ จูนก็หุงข้าวนะคะ โดยข้าว3ถ้วยน้ำ3ถ้วยนะคะ ข้าวนี่ต้องซาวแบบซาวให้สีขาวๆออกนะคะ จูนซาว3น้ำนะคะ แล้วก็จูนเห็นว่าโหวิตามินออกไปนะคะ จูนก็เลยใส่น้ำใบเตยแทนนะคะ ก็ได้สีออกมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหอมมากเลยนะคะ หุงในหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะคะ ก็จะเหนียวค่ะ เหนียวเหนียวนุ่มๆนะคะ จากนั้นนะคะเนี่ยค่ะ จะเหนียวนุ่มๆและหอมด้วยนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ จูนก็จะผสมนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้ vinegar นะคะของ Japanese นะคะ แต่นี่จูนใช้สูตรเองนะคะเนาะปกติแล้วเนี่ยใช้ 3 ช้อนนะคะ แต่ว่า vinegar อันนี้มันจะเข้มข้นมาก จูนจะใช้แค่ช้อนครึ่งนะคะ ช้อนครึ่งค่ะ แล้วก็ใส่น้ำอีกช้อนครึ่งนะคะ ใส่น้ำอีกช้อนครึ่งค่ะ เพื่อให้มันเจือจางนะคะ นะคะ2ช้อนก็ได้ค่ะ นะคะ ชิมหน่อยนะคะ ค่ะ เปรี้ยวดีค่ะ จากนั้นน้ำตาลนะคะ น้ำตาล3ช้อน เอ้ยโทษค่ะ น้ำตาล2ช้อนค่ะ นะ1ช้อน เราลดได้นะคะ แต่จูนจะใช้ช้อนกว่าๆ อันนี้ส่วนผสมแล้วแต่เลยนะคะ เกลือค่ะนะคะ1ช้อน แต่จูนจะใช้แค่ครึ่งครึ่งนึงนะคะ ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าจะลดความเค็ม แค่นี้แหละค่ะ ก็คนนะคะ คนแล้วก็ผสมในนี้ค่ะ สูตรมีแค่นี้แหละค่ะ นะคะ ข้าวก็ร้อนๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะละลายอยู่ในนี้เลย ก็ออกหวานเค็มเปรี้ยวอะนะคะ ผสมข้าวไปหน่อย โอเคค่ะ จากนั้นก็ คลุกค่ะ ง่ายไหมคะ คลุกให้ทั่วๆเลยค่ะ นะคะ แล้วปล่อยให้เขาเย็นนะคะ จากนั้นแล้วเดี๋ยวจูนก็จะมาห่อนะคะ มาห่อวันนี้ก็จะใช้ สาหร่ายทะเล นะคะ สาหร่ายทะเลนะคะ แล้วก็แซลมอนนะคะ แซลมอนนะคะ แซลมอนนี่เป็นแซลมอนwhat you call smoke ค่ะ smoke salmon อบควันนะคะ แล้วก็มีนี่นะคะ What you call capsicum ค่ะ แล้วก็ cucumber แตงกวานะคะ แล้วก็อะโวคาโดค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็มีขิงทานด้วย แล้วก็มีมายองเนสของ Japanese ด้วยนะคะ ค่ะ ก็คนให้ทั่วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราชิมนะคะ ชิมว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาปั้นห่อกันนะคะ โอเคค่ะ ชิมนิดนึงค่ะ ชิมหน่อยค่ะ รสชาติ อร่อยค่ะ 3 รสค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปูค่ะ น้องจูนี่ค่ะ พี่ปูเป้ น้องจูนทำซูชินะคะ ครั้งแรกของหนูนะคะ นี่ผสมข้าวไว้เรียบร้อยเลยนะคะ ข้าวซูชินะคะ แล้วก็มีแซลมอนนะคะ แล้วก็มี สาหร่ายทะเลนะคะ แล้วก็มีซอสนะคะ มาดูนะคะผลงานของน้องค่ะ นี่เลยค่ะซูชิจัมโบ้ค่ะ <laughs> ไส้ทะลักค่ะ อันนี้หนึ่งอันนะคะ อันนี้ของลามนะคะทำเรือสวยหน่อยนะคะ อันนี้น้องจูนค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นงูหรือเป็นอะไร เหมือนปลาดุกเลยค่ะพี่ขา จุ๊บจุ๊บ พรุ่งนี้พี่ปูมาห่อเองนะคะ จูนทำได้แค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย โอเคค่ะ This is the first time in your life ไหมเนี่ย big big sushi <laughs> สงสารลาบจังเลย <laughs> What do you think?
Good.
Good. <laughs> Thank you. You sure? You like it? <laughs> มีลาบคนเดียวละค่ะที่ทานได้ Thank you, Laffy.
Yeah.
What about taste?
Mm. Mm. Tastes like chicken.
<laughs> Salmon. Taste nice?
Mm.
And what I have to do?
Find someone who can do proper sushi.
พี่ปูเป้ค่ะ วันนี้มาช่วยน้องจูนห่อซูชินะคะ
อันแรกนะคะ
อันแรกที่พี่ปูทำเองค่ะ
ที่ อ่า
ก็อันแรกของหนูเหมือนกันค่ะ แต่อันแรกของพี่ปูนี่เยี่ยมมากเลยนะคะ
ให้กำลังใจตลอดเลยคุณจูนอ่ะ
ของ ใช่ค่ะพี่ เพราะว่า เราสองคนก็พอๆ <laughs> ฝีมือประมาณเดียวกันเลยค่ะ เพราะเรา ให้พลังแห่งความรักนะคะ ในอาหารนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่มีปัญหาค่ะ ค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เห็นไหมคะพี่ เดี๋ยวเราช่วยกันนะ เราสองคนต้องช่วยกันค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะพี่ เขาบอกว่า อ๋อ โอเคค่ะ ถูกค่ะ เยี่ยมเลยค่ะพี่ปู
อย่างพี่ถ้าเกิดพี่อยู่นานๆจะมีสิทธิ์ไหมล่ะได้เป็นไหม
เดี๋ยวก่อนนะคะพี่ปู อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะคะพี่ออน ค่ะ เนี่ยค่ะ พอจูนได้อย่างนี้ใช่ไหมจูนรู้สึกว่าข้าวเหนียวมันเยอะ จูนก็เลยใส่ผักแจมๆค่ะ สวยค่ะ สวยเหมือนคนทำเลยค่ะ
อืมขอบคุณค่ะปากหวาน
<laughs> เรียบร้อยค่ะพี่ปูเรียบร้อยจริงๆ ของจูนยังไส้ทะลักเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ โอเคค่ะ Jumbo Sushi Can you tell me what about Can you comment please The rice
<clears throat> Very nice. Good texture. Tastes good. Packed together nice. Sticks well.
And vegetable mix.
Good flavour. It's beautiful.
Thank you. <laughs> ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องจูน Western Australia กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ช่องจูน Western Australia แล้วมาฟังเสียงหัวเราะกันนะคะ เพื่อในการทำคลิปครั้งต่อไปค่ะ